แม่พี่น้องชาวไทยทัย่วโล,ลกนอันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้องตอนนี้เราก็ออกมาเช็คอินที่เขาชีจันพี่น้องหอนกับหอนพวกกับเที่ยวสวนนองนูนแล้วก็มาเขาชีจันเนาะมาเบิ่งความฮ<า>ะเออเซลซั่มท์อันนี้ พูดมันอีนเดยหน่อยยีบบาทจะคอยเราไม่เอามาโรแมนติกกับผู้บ่าว ยัง <Young> and handsome น <laughs> ะ no. yeah. Beautiful ของเขาชีจันเนาะองแลนด์อยู่นะเฮียี่ันรู้ด้ The Kingland <c oughs> ทองห้าพันกิโลพี่นาะใช้ทองจริงห้าพันกิโลดูค่อยไปและคลิปนี้กับอาเิบุยาปปันไดเนาะเพราะว่าถ้าท,ทายงางแนวนี่นะพี่นนอะถ้าท,ทายงางแนวนี้มันจะ จะใส่แม่โมรีลายนะพี่น่องใช้แม่โมรีเยอะจะกข้าไปถ่ายรูปแม่จะถ่ายให้ไปยืนฟังน่ะดีชัว ทายให้แม่หน่อยกับเดดีกดตรงนี้นะเดดี I'm trying to fit the whole thing in but Well, dad's in the way though. Okay. Well, I can't fit the whole thing in. Hello. Yeah, can I like zoom out? I know you're making a video. Yeah. Do you want me to end it and then I'll. No, it's okay. You can zoom in and out. Okay. You see the number there? Yes. Okay, that's better. <laughs> Mom, just just you. Uh, maybe I can zoom in a bit. Shut up. I? I think that's fine, I don't know if it's but let me put it to normal. There we go. Mm. <laughs> yes. มาถ่ายรูปกับให้แม่กับแดดี้หน่อยก่ะเ่ข้างแดดี้นึกว t ันเดอร์แคทโคตรดีอันไม่ดีแนวลูกมาอันนี้น่าวันจั Uh, i th i don't know i can't tell what okay let me try that then uh i can barely see the screen i think that's okay i can't tell how clear it is though is me okay the right pat เหมือดตื้อตื้อไปเหมือนอะไรพี่หน่อยเลย What this building or that one? All of this You have to check in here นะ Yeah